อุ้มรับขวัญครั้งแรก แหวนแหวนอุ้มลูกชายน้องเอลิคเปิดตัวให้คุณยายแก้วแม่ณเดชน์พร้อมพี่เอ ศุภชัยได้อุ้มรับขวัญครั้งแรก เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ เมื่อแม่แก้วคุณแม่ของพระเอกซุปตาณเดชน์ คูกิมิยะได้เปิดบ้านต้อนรับพี่เอ ศุภชัย และแหวนแหวนปวริศาต้องบอกว่าการมาเจอกันครั้งนี้พิเศษมากๆ เพราะแหวนแหวนพิธีกรสาวไฮโซคนดังได้อุ้มลูกชายน้องเอลิคมาเปิดตัวครั้งแรก และให้แม่แก้ว และพี่เอ ศุภชัยรับขวัญอีกด้วย โดยในอินสตาแกรมของแม่แก้ว KEAWJUNG ได้ลงภาพของหนุ่มน้อยน้องเอลิค พร้อมบอกเล่าไว้อย่างน่ารักว่า หลานชายทำให้คุณยายสดชื่นดวงใจของแม่แหวนแหวนอ้อแอ้แอ้พูดตามไปด้วยเลย คุณยายขอให้หนูแข็งแรงสมบูรณ์พูนสุขเป็นเด็กดีพีพลังฉลาดปราดเปรื่อง เป็นอภิชาติบุตรนะครับ คุณยายดีใจที่สุดที่มาให้กอดครับเวนเทวริเซอร์ ทางด้านพี่เอ ศุภชัยก็ได้ลงภาพไว้เช่นกันว่า มาทานข้าวบ้านแม่แก้ว พร้อมกับน้องหนูแหวนน้องหนูแหวนเลยเอาหลานมาให้พี่เอเจอครั้งแรกพี่เอขอฝากหลานชื่อน้องเอลิคด้วยนะคะขอบคุณอาหารวันนี้จากแม่แก้วด้วยนะคะ แฟนคลับเห็นแล้วอบอุ่นหัวใจไปด้วยเลยจริงๆ และพร้อมใจกันบอกอีกว่าน้องเอลิคลูกชายของแม่แหวนแหวนโครงหน้าชัดตากลมโตหล่อออร่ามาตั้งแต่เด็กเลย